วันนี้แอดอยากจะมาบอกมาเผยสถิติไทยกับเยอรมนีนะคะ ก่อนดวลกันในนัดแรกของสัปดาห์ที่สอง อยากให้ทุกคนฟังให้จบค่ะ และจะมาบอกด้วยว่าเยอรมันได้เปรียบเราตรงไหน และเราได้เปรียบเยอรมันตรงไหน เอาตรงๆ เยอรมันนี่อันตรายนะคะ ถ้าดูผู้เล่นตัวบุคคลของเขา เดี๋ยววันนี้จะมาบอกหมดเลยว่ามันเป็นมายังไงทำไมเราต้องระวังเขามากขนาดนี้ ที่สำคัญนะคะ แอดพูดเลย เพียวอัจฉราพร คงยศและบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีโดนจับตายแน่นอนในนัดที่เจอกับเยอรมนี ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ มันมีที่มาที่ไปยังไง สถิติไทยกับเยอรมนีนะคะ ในปีที่แล้วการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เราก็ไม่เจอกับเยอรมนีนะ มาเจอในปลายปีที่แล้วเดือนตุลานั่นก็คือรายการชิงแชมป์โลก วันนี้นะคะห้านัดหลังสุด หก นัดหลังสุดละกัน เราแพ้หรือเราชนะเยอรมนีมากกว่า นัดแรกที่เจอกันนะคะ ย้อนหลังไป สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไทยชนะเยอรมนี สามต่อหนึ่ง เซต ในรายการเวิลด์กลางปีค่ะ ต่อจากนั้นมาอีกปีนึงค่ะ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ไทยแพ้เยอรมนีไป หนึ่งต่อสาม เซต รายการมองเทอร์มาสเตอร์สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไทยก็แพ้เยอรมนีไป สองต่อสาม เซต รายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไทยก็กลับมาพลิกชนะเยอรมนีไป สามต่อศูนย์ เซตเลย ในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะ วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยชนะเยอรมนีไป สามต่อหนึ่ง เซต ในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก และล่าสุดที่เราเจอในรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกค่ะ ในวันที่ ห้า ตุลาคมปลายปีที่แล้ว ห้า ตุลา สองพันห้าร้อยสิบห้า ไทยกลับมาแพ้เยอรมนีค่ะ ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสาม เซต ในช่วงปีหลังๆที่ไทยกับเยอรมนีพบกันนะนะคะ ในปี หกสอง ก็ดี หกสี่ ก็ดี ช่วงหลังเนี้ย ไทยก็กลับมาชนะเยอรมนีตลอดนะ ใน สาม ปีที่ผ่านมา ก็อาจจะเป็นรุ่นของเจ็ดเซียนด้วย แล้วก็รุ่นของรุ่นนี้ด้วยที่เข้าไปคาบเกี่ยวนะคะ แต่มันมาพลิกในปีที่แล้วนั่นแหละค่ะ ปลายปีชิงแชมป์โลกเนี่ย ที่รุ่นเนี่ย รุ่น New Gen รุ่น full team เนี้ย เต็มตัวครั้งแรกในปีที่แล้ว แต่แพ้ค่ะ แต่เรากลับแพ้ให้เยอรมนีไป หนึ่งต่อสาม เซต เป็นนัดที่แฟนๆวอลเลย์บอล ต้องบอกว่าตอนนั้นก็คาดไม่ถึงนะคะว่าทีมชาติไทยจะแพ้เยอรมนีได้ ในรายการชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาปลายปีที่แล้ว ณ เวลานี้นะคะ ทางเยอรมนีอยู่อันดับที่ สิบสอง ของโลก World Ranking เนี่ย เยอรมนีอยู่อันดับที่ สิบสอง มี สองร้อยส สามสิบเอ็ดจุดหกแปด ส่วนไทยอยู่อันดับที่ สิบห้า มี สองร้อยสิบหกจุดหกศูนย์ คะแนน ก็ถือว่าอันดับก็ถ้ามองอย่างนี้ห่างกัน สาม อันดับก็ห่างนะ อันนี้ห่างคืออย่างที่บอกถ้าเราชนะทีมอันดับที่ห่างประมาณนี้ได้อะอู้คะแนนก็ไปพุ่งอยู่นะ และณเวลานี้อันดับนะคะ ตารางอันดับในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีนี้ที่เรากำลังแข่งกันอยู่อะอันดับนะ เยอรมนีอยู่อันดับ เจ็ด ไทยรั้งอันดับ แปด อยู่ คือต้องบอกว่าใกล้กันจริงๆทั้งตารางอันดับโลกและตารางอันดับในรายการ ตารางอันดับในรายการเยอรมนีอันดับ เจ็ด ไทยอันดับ แปด แคนาดาอันดับ เก้า แคนาดาเนี่ยก็ น่าอันตรายมาก เรามาดูสถิติ เรามาดูผู้เล่นต้องระวังของเยอรมนี แอดพูดเลยว่าทางเยอรมนีทำผลงานได้ดี ผู้เล่นตัวบุคคลแต่ละคนอันดับสูงกว่าทัพสาวไทยแทบจะทุก skill เลย ต้องมาฟังค่ะ เออ อันตรายจริงสำหรับเยอรมนี ผู้ทำสกอร์สูงสุดนะคะ ของเยอรมนี และตอนนี้อยู่อันดับที่ ห้า ของรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีนี้นั่นก็คือสาวออตมัน คนนี้อย่างที่บอกเป็นผู้ต้องระวังมากที่สุด ออตมันอยู่อันดับที่ ห้า ผู้ทำสกอร์มากที่สุด และสาวออตมันก็ยังเป็นผู้บุกเป็น best attack ที่ดีที่สุดในเยอรมนีนะคะ อยู่อันดับที่ หก ของรายการเหมือนกัน ทั้งผู้ทำสกอร์สูงสุด Best Scorer และ Best Attacker ด้วย รวมไปถึงสิ่งที่พีคที่สุดคือสาวออตมันยังเป็น Best Server เป็นคนที่เสิร์ฟที่ดีที่สุดอันดับที่ หนึ่ง ในรายการ VNL สองพันยี่สิบสาม ณ เวลานี้ ควบหมดเลย Best Scorer Best Attack ที่สำคัญ Best Server อันดับหนึ่ง ส่วน Best Blocker Middle Block ของเขาก็ทำผลงานได้ดีนะคะ ติดอันดับที่ ห้า ของรายการณเวลานี้นั่นก็คือคาเมล่าไวเซล โอ้โห หลายคนรู้จักกันดีเพราะหน้าตาเป็นตุ๊กตากันทั้งนั้น น่ารักกันทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับสาวไวเซล หรือว่าสาวออตมันก็ดี เนี่ย ทั้งคู่เนี่ย ติด แบบอันดับต้นๆหมดเลย ออตมันมี Best Scorer Best Attack Best Server อันตรายมาก ส่วน Best Blocker ก็ยกให้สาวไวเซลคาเมล่าที่อยู่อันดับที่ ห้า ของรายการณเวลานี้ และที่สำคัญ Best Setter ของเยอรมนี ก็อยู่อันดับที่ สี่ นะคะ พรพรรณ เกิดปราชญ์อันดับที่ สอง ของรายการ ส่วน Best Setter ของเยอรมนีเนี่ย อยู่อันดับที่ สี่ ของรายการ ก็ถือว่าไม่ไม่น้อยหน้านะ คือคือน่ากลัวพอสมควรนะคะสำหรับทัพสาวของเยอรมนีเนี่ย ส่วน Best Digger นะคะ แบบนักขุดเลย เยอรมนีก็ยังอยู่อันดับเหนือกว่าไทยค่ะ เนี่ยคือ อยู่อันดับประมาณที่ที่สิบ ก็คืออยู่อยู่อยู่เหนือกว่าไทยแทบทุกอันดับเลยนะคะ ยกเว้น best setter กับ best receiver best setter พรพรรณ เกิดปราชญ์อยู่อันดับที่สองเขาอยู่อันดับที่สี่ ส่วนในด้านเกมรับเยอรมนีก็ติดอันดับที่ห้าอีกแล้วของรายการ ไทยอยู่อันดับที่เจ็ดนะคะนั่นคือปิยนุชแป้นน้อย คือถ้าดูทางด้านสถิติแบบนี้นะ ทางเยอรมนีอ่ะตัวผู้เล่นของแต่ละตำแหน่งได้เปรียบเราแทบจะทุก skill ทุกทักษะเลย ไม่ว่าจะเป็น best score best attack best server best block รวมไปถึง best digger แล้วก็ best receiver ด้วย มีแค่ best setter อะค่ะทุกคนที่เราเหนือกว่าเขา ใจกลางสำคัญก็น่าจะอยู่ที่มือเซตของทีมชาติไทยเลยนะคะ ในการจ่ายบอลให้ตัวตบตี เพราะอย่างที่บอกถ้ามองทั้ง best blocker อ่ะคือเราตัวเล็กกว่าฝั่งนั้นอยู่แล้ว เขามีหน้าบล็อกที่ใหญ่อย่างไวเซลคามิล่าและเขาเสิร์ฟดี ผู้เล่นเขาออตมันเสิร์ฟอันดับหนึ่งของรายการ เป็นอะไรที่ เป็นตำแหน่งที่ตัดเกมรุกของไทยได้หมด ดังนั้นเซตเตอร์ของไทยเนี่ยที่ได้เปรียบเหนือกว่าเขาต้องจ่ายบอลเร็วมากๆ เพื่อให้ตัวบุกของเราเนี่ยตบได้เป๊ะที่สุด คือที่จริง best score best attack มันก็อยู่ไล่ๆกันแหละค่ะทุกคนชัชชุอรโมกศรีก็อยู่ไล่ๆกับเออสาวออสมันคือคือไม่ต่างไม่ไม่ไม่ได้ตกไปขนาดนั้นสำหรับสาวไทย แต่อย่างที่บอก best setter เขาเราอะคือเหนือมาก และอย่างที่แอดบอกไว้ต้นคลิป สาวเพียวและสาวบิ๋มจะถูกจับตายเพราะอะไร เพราะโค้ชของเยอรมนีนะคะ ก็คือโค้ชของนิลูเฟอร์ เป็นโค้ชที่ได้ไปคุมทีมนิลูเฟอร์ของลีกตุรกี ที่เพียวอัจฉราพร คงยศและบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีแข่งเจอกับนิลูเฟอร์ตลอดนะคะ ดังนั้นถือว่าทำให้โค้ชเยอรมนีคนนี้เห็นฟอร์มการเล่นของเพียวและบิ๋มอ่ะคือเขาแก้เกมกันมาตั้งแต่ตอนนั้นและแอดก็ยังรู้สึกว่าฝั่งเยอรมนีแอบได้เปรียบกว่าโค้ชด่วนในครั้งนี้ และที่สำคัญเพียวกับบิ๋มก็คือตัวบุกตัวหลักสำคัญในของทีมชาติไทยอ่ะแต่โค้ชเยอรมนี เห็นเพียวกับบิ๋มเล่นในลีกตุรกีมากว่าหกเดือนเขาแก้เกมเพียวกับบิ๋มมาตลอดในการแข่งขันระหว่างนิลูเฟอร์กับซาริเย่อ่าดังนั้นอย่างที่บอกเขาน่าจะได้เปรียบกว่าโค้ชด่วนนิดนึงในการแข่งขันปีที่แล้วปลายปีที่แล้วนะคะชิงแชมป์โลกเมื่อวันที่ห้าตุลาเนี่ยที่พวกเราดูกันมาตลอดทางโค้ชด่วนอ่ะได้ให้สัมภาษณ์ว่าที่เราแพ้เยอรมนีไปหนึ่งต่อสามเซตอ่ะเป็นเพราะว่าทางเยอรมนีอ่ะเสิร์ฟตัดเกมรุกเราได้ดีมากๆจนเราเล่นเกมรุกเกมบุกของเราแทบจะไม่ได้เลยพอเราบุกได้ตัวบล็อกเขาก็ดีและมันก็ดันสอดคล้องมาสถิติของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีนี้ที่เรากำลังแข่งอยู่ซึ่ง การเสิร์ฟของสาวออตมันเยอรมนีก็ติดอันดับหนึ่งของรายการ รวมไปถึงบล็อกเกอร์อย่างไวเซลคามิล่าเนี่ยก็ติดอันดับที่สี่ของรายการเหมือนกัน คือมันเหมือนย้อนกลับมาแบบเดิมทุกอย่างมันคล้ายกับแบบเดิมไปหมดดังนั้น อย่างที่บอกอะถ้าตามสถิติการแข่งขันณเวลานี้รายการนี้ พรพรรณ เกิดปราชญ์อยู่เหนือเซตเตอร์ของฝั่งเยอรมนีนะคะ ดังนั้นใจกลางสำคัญของทีมชาติไทยน่าจะเป็นที่พรพรรณ เกิดปราชญ์และทางด้านเกมรับอ่ะแอดพูดเลยมือเซตกับเกมรับนะคะ รวมไปถึงบอลแรกเนี่ยแหละเกมรับการรับบอลแรกของทีมชาติไทยต้องดีจริงๆ เพราะว่าเสิร์ฟของเขาว่าสังหารจริงๆ แอดพูดเลยว่าเสิร์ฟของสาวออสมันคือที่สุดและที่สำคัญเขาก็ดันเป็น best score best attack เหมือนกัน ที่เขาก็บุกแบบเฉียบมากๆสำหรับสาวออสมันนะนะ ฟังมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เหมือนจะมองว่าทีมเยอรมนีได้เปรียบทีมไทยทั้งหมดเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเกมมันขึ้นอยู่แต่ละแมตช์ค่ะทุกคน แต่ละแมตช์แต่ละวันวันนั้นแอดก็ยังรู้สึกว่าเรามารวมทีมกันใหม่ในครั้งนี้เป็นปีที่สองที่เรารวมกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ปีนี้เป็นปีที่สองแอดรู้สึกว่าเราทวีคูณความแข็งกล้าขึ้นมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญแอดยังรู้สึกว่า ตัวแปรสำคัญของไทยในการแข่งขันกับเยอรมนีนะ แอดก็ยังรู้สึกว่าถ้าทางโค้ชด่วนไม่ใช้เพียวกับบิมนะ คือเพราะว่าทางฝั่งเยอรมนีอ่ะเขารู้แกวของเพียวกับบิมมากๆแล้วคือเขาเห็นมาในลีกตุรกีแอดก็ยังรู้สึกว่าโค้ชด่วนก็มีสิทธิ์ที่จะใช้วิภาวีกับธนัชชาลง ซึ่งอาจจะเป็นตัวแปรจุดเปลี่ยนสำคัญของไทยเลยนะ เหมือนกับการแข่งขันกับแคนาดาที่ผ่านมาวิภาวีก็เป็นตัวแปรสำคัญที่สุดของทีมชาติไทย ก็นั่นแหละค่ะ รอลุ้นเลย เพราะว่า เกมมันมีแพ้มีชนะอยู่แล้ว และลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ เขาเอาชนะเราในนัดนั้นในที่ผ่านมาเหมือนกับแคนาดาเป๊ะเลย แคนาดาก็เอาชนะเราในปลายปีที่ผ่านมา เยอรมนีเอาชนะเราในปลายปีที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้เราก็กลับมาทุบแคนาดาได้แบบสามต่อศูนย์เซตรวด ดังนั้นนัดเนี้ยก็มีสิทธิ์ที่เราจะทุบเยอรมนีได้สามต่อศูนย์เซตรวดเหมือนกันขึ้นอยู่กับทีมสถานการณ์ตรงหน้าแต่ละแมตช์นั้นๆเลยว่าทางโค้ชด่วนเนี่ยจะเปิดใครเนี่ยจะเอาใครลงมาปิดเกมบุกของเยอรมนีได้แอรู้สึกว่าไทยกับเยอรมนีจะเป็นทีมที่ สนุกมากและสำคัญมากในการแข่งขันสัปดาห์ที่สองในนัดแรกนะ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของทั้งคู่เลยก็ว่าได้ จุดเปลี่ยนของสาวไทย จุดเปลี่ยนของเยอรมนีเลยก็ว่าได้นะคะ โดยเฉพาะถ้าไทยชนะเยอรมนีได้ จุดเปลี่ยนของไทยตั้งแต่นัดแรกเลยนะ แอดรู้สึกได้เลย ถ้าชนะได้ก็ เป็นผลดีค่ะสำหรับการเก็บคะแนนต่างๆ และสามารถรั้งอันดับ แปด อาจจะขึ้นไปเป็นอันดับ เจ็ด ของตารางได้เลย โอ้มาถึงตอนนี้พูดแล้วก็เหนื่อยนะคะอ่ะใครฟังจบเม้นฟังจบให้หน่อย และเม้นเล่าสู่กันฟังว่าไทยมีโอกาสชนะเยอรมนี ไทยต้องเล่นแบบไหนกับเขา ไทยต้องปรับรูปแบบเกมกับเขายังไงนะคะ ไทยจะต้องตัดเกมรุกของเขาได้ยังไง เราต้องมีจุดเด่นทางด้านไหน เม้นเล่าสู่กันฟังได้เลยนะทุกคน เรามาวิเคราะห์กันก่อนเกมที่จะแข่งขันก่อนที่จะดวลกันในนัดแรก มา มาช่วยกันแสดงความคิดเห็นในทางสร้างสรรค์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง ในนัดแรกที่จะเจอกับเยอรมนีที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ด้วยค่ะ มาเม้นเล่าสู่กันฟังกับทุกคน